อนุบาลสกลนครขจรชื่อ นามระบือเด่นไกลกว้างไพศาลเรียนเด่นกีฬาดีมีมานาน คนกล่าวขานอนุบาลสกลนคร เราพร้อมใจพักรักชาติ ศาสตร์กษัตริย์ ยึดไว้ไม่ทายถอน พวกเราอนุบาลสกลนคร ไม่ย่อหย่อนสามัคคีมีวินัย บัวชมพู
สวัสดีครับ
เราเป็นยุวทูตความดี
โรงเรียนอนุบาลสกลนคร
โรงเรียนอนุบาลสกลนคร
จากสถานการณ์โควิด-19 ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของผู้คนทุกระดับ แม้ในด้านการศึกษาที่ต้องปรับรูปแบบการเรียนของภาคเรียนที่ 1
เป็นรูปแบบออนไลน์และ on hand และต้องเปิดภาคเรียนที่ 2 ในรูปแบบผสมผสาน
ปีที่ 2 ในการร่วมแรงร่วมใจกัน ภายใต้โครงการยุวทูตรวมใจอาสา พาพ้นภัยโควิด -19 ค่ะ ซึ่งในปีนี้เราได้ทำการจัดเตรียมการส่งมอบความช่วยเหลือให้กับนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั้งหมด 5 โรงเรียนในเขตพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
แต่เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ทำให้ยุวทูตความดีโรงเรียนอนุบาลสกลนคร ไม่สามารถส่งมอบถุงยังชีพได้ตามกำหนดการ
เรากำลังเตรียมที่จะส่งมอบผ่านระบบขนส่งไปรษณีย์มาดูกันค่ะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้ เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรง
ยุวทูตยุวทูตความดีบทบาทหน้าที่ประกอบดีงามทั้งการคิดการพูดกระทำทั้งการคิดการพูดกระทำล้วนแต่ดีงามยุวทูตความดี เป็นคนไม่ควรจะความคิดแต่ขอสักนิดคอยคิดดีๆควรคิดแต่สิ่งกุศล ควรคิดแต่สิ่งกุศลคิดอุทิศตนคิดเป็นคนดี คำพูดอ่อนหวานวาจาสำเนียงภาษากิริยาเข้าที พูดมีสาระสร้างสรรค์ พูดมีสาระสร้างสรรค์ถูกต้องตามการชัดถ้อยพอดี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมชนกโสมัตนัย เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หนูเป็นตัวแทนของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยเวียงงามค่ะ หนูขอขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดี โครงการยุวทูตร่วมใจอาสา มูลนิธิยุวทูตความดี และโรงเรียนอนุบาลสกลนคร ที่ส่งมอบถุงวิชาความรู้ และถุงยังชีพให้กับพวกหนู พวกหนูขอสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนหนังสือ และเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครู เป็นเยาวชนที่ดีของชุมชน และประเทศชาติต่อไป
ยุวทูตยุวทูตความดีบทบาทหน้าที่ประกอบดีงามทั้งการคิดการพูดกระทำทั้งการคิดการพูดกระทำล้วนแต่ดีงามยุวทูตความดี เป็นคนไม่ควรจะความคิดแต่ขอสักนิดคอยคิดดีๆควรคิดแต่สิ่งกุศล ควรคิดแต่สิ่ง